กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนจ้าพี่น้องจ้ากราบสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เขามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องตำบักถั่ว แล้วก็แกงอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวหอมๆอันนี้ก็มีทอดปลาผักกับผักแกมมาก็สิมีถั่วพูแล้วก็หมักมะระหมักงเหี่ยวมาจ้าแซ่บๆนำกันข้าวเหนียว ว้าว แซ่บๆมาจ้าลงมือนำกันจ้า ครับใหญ่ๆนี่ตำบักถั่วก็ใส่ตอนปลาแดกนำ มื้อนี้ถ่ายคลิปอยู่ในบ้าน สีก็อยากมืดๆตำบักถั่วก็เป็นสี จังไรก็บ่ฮู้เลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาจะเปิดเพลงอยู่ข้างนอกเนาะ แซ่บๆนำกัน ส่วนน้ำตำบักถั่ว กว่าจะตั้งกล้องได้เหือแตกเหือแตน เป็นหยังบัดติ มัน มันมืดนะจ๊ะพี่น้อง ถ่ายอยู่ข้างในมันมันมืดแฮงกล้องเฮามันก็บ่ชัด ก็เลยว่า กว่าสิหามุมได้ มาเด้อแซ่บๆอืมแกงอ่อมไก่ ใส่ผักหลายๆหลาย เจ้าของมักกินผัก แซ่บเนี่ย บ่ฮู้ว่าเพลงสิเข้าหรือบ่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บ่แน่ใจ ภาพบ่ชัดหรือว่าจั่งใดก็ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ เสียงเพลงอ่อยๆอยู่ มันเป็นวันหยุดแน่เนาะเขาเจ้าหยุด มันก็เลย เสียงก็อยากอุ่นอวน ขนาดบ่เลยขนาดบ่แม่นวันหยุดก็ยังบ่น <laughs> สิว่าคลิปคลิปว่ามันเป็นคลิปแปลกๆเว้าถ่วมเสียงเพลงค่ะแหละจ้ะพี่น้อง มาจากแซ่บๆนำกันจ้า ตำบักถั่วกับตำน้อยๆแต่ก็ทายไปนำแบบมันมันบ่ไหลกินไปนำมันก็สิเบิดแหละ <laughs> แบบว่ามันบ่ มุมมันบ่แจ้ง แล้วก็มาตั้งใหม่ ถ่ายใหม่อีก อืม เว้าแห้งเอาให้มันถ่วมบ่ให้เสียงเพลงเข้ามาเนาะ มาจากแซ่บๆมันก็จ้า อยู่ถ่ายถ่ายอยู่ข้างในก็ ฮ้อนเหือแตกเหือแตนพี่น้อง <laughs> บ่ได้ยินเข้ามาข้างในใครสิเนาะเสียงเพลง อืม ไกลไป อืม อืม ฮ้อนหลาย อยู่ในบ้าน พัดลมก็เปิดให้ลูกชาย อืม คลิปนี้สิได้ยาวอยู่บ่เด้ อืม ตำบักถั่วคุยสองสามบาทก็เบิดแหละ เพราะว่ากินไปนำ <laughs> มาจากแซ่บๆนำกันจ้ามันเนี่ยเกลือหน่อยใส่สาม อืม เอาไม่ได้ <laughs> จังไรก็แซ่บคือเก่าเนาะ อืม แซ่บๆจ้า บ่ไหวแล้วพี่น้อง มัน สิได้ลาคลิปไปแหละเพราะว่าเพลงมัน สิเข้าเนาะเฮาแฮ่งเฮ็ด บ่เป็นแก้ไขบ่เป็นนะ อืม สวยเลย จะข้าม อืม แซ่บแซ่บ อืม ฝ่าวหลายพี่น้อง บางมือกับฝ่าวน้ำดูบางมือกับฝ่าวน้ำเสียงนั่นเสียง <laughs> ไปแล้วจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ออนก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า